ใส่ก็พ่อ
ฮะ
ได้ข้าวหลามจักบั้งก่อ
สามคุณพระช่วย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิกินเบิด
สาม อุ้ยแนวอยากเนาะ
<laughs>
แนวมาก
หยัง อีพ่อเลาอยากข้าวหลามพี่น้อง
อันอยากอีหลี อันมื้อนั้นอยู่สุรินทร์นั่นแหมพี่น้อง
จ้า
ไปหาทำถามบังข้าวหลามเนาะ
อา
อันไปถามหลวงพี่หลวงพี่บ้านเฮาทางบ้านเฮาเพิ่นเฮ็ดบั้งข้าวหลามบ่
จ้า
หลวงพี่ตอบว่าจั่งใดถามมาว่าจั่งใดอยากบั้งน้อยรึบั้งใหญ่พะนะ
<laughs> อีหล่าย่าง
หล้าก็งง
อีหล่าย่างออกไปหาแนวกินหน้างานไปพ้อข้าวหลามพอดีก็เลยซื้อเข้ามาฝากอีพ่อ
ค่ะ
เพิ่นว่าโอ๊ยอยากข้าวหลามแพงปานใดก็ซื้อมาโลดเด้อผู้ใดก็ได้พะนะ
ถามราคาลูกเพิ่นบ่บอก
แพง
ฟ้าซับขาหลอกไว้พอ
กินโลดพะนะโอ๊ยตาย <laughs>
<laughs>
มันยาก
อุ๊ยหม้องนี้มันยาว
มันเฮ็ดบั้งยาวซื่อๆมันว่างเดะนะ
โอ้เนาะก็สร้างแซ่บคือเก่า
เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บอยู่ดอกย่างกายก็หอมหุ่ยอยู่
แนวอยากแนวมัก
เออเอากำลังแต่งหน้าพี่น้องเอ๊ยย่างก่อนย่างออกไปเริ่มว่าอั่นพ่อหวึงเจ้าจ่มว่าอยากกินข้าวหลามว่าซั้นมันสิมีขายบ่
ดอกพ่อเพิ่นเฮ็ดไว้หลายเดือนอยู่
ฮะ
เพิ่นเฮ็ดไว้หลายเดือนแล้วมันสิแซ่บอยู่ดอก
เออ
ตั้งแต่มื้อออกพรรษาพู้นน่ะเนาะ <chuckles>
มันหมักไว้เออบ่ทันได้กินข้าวติพ่อข้าวแลง
กินแล้วไปซื้อไข่เจียวข้าว
โอ
อิหยังข้าวไข่เจียว
้ จ้า
บาดนี้ก็เลยไปเห็นปิ้งหมูเขาย่างร้อนร้อนคือเป็นตาแซ่บแท้ว่าซั้น
เออ
ขีดละเท่าใดขีดเขาว่าอันถามเขาว่าขายจั่งใดขีดละ50 บาทเออเอาสองขีดว่าซั้นดอกก็100
เออ เออ
ซื้อมาแล้วเอาใส่ปากยำก็บ่ได้
มันเป็นหยัง
มันแก่น <chuckles>
<laughs> งานเพิ่นหลายมื้องานเพิ่นหลายมื้อก็เป็นธรรมดามันเป็นจั่งซั้นล่ะ
ก็เลยว่า
โอ๊ย
ก็บ่ได้พูดเพิ่นดอกเพราะว่าเราบ่ได้ซิมซะก่อนเนาะเพิ่นบ่ให้ซิมนะ
เออ เพิ่นบ่ให้ชิมก่อนป๊าดใช้มือเลยติต้วยเอาเลยติพ่อ
มือจั่งมันถนัด
ถนัดแบบนี้โอ้พ่อหวึงเลาพ่อหวึงนี่เป็นผู้ที่แต่งหน้าแต่วันบ่ได้ท่าเวลาเดะได้กินแล้วข้าวหลามบัดนี้
เวทีก็เฮ็ดบ่ทันแล้ว
อืม
มันเป็นไฟพอสลัวก็เลยแจ้งฟ้าวแต่งหน้าคันไฟแจ้งกว่านี้เราสิบ่เฮ็ดแต่งยาก
<laughs> โอ้คันไฟแจ้งนี่แต่งยาก
ที่เจ้าของ
แม่น
คันไฟสลัวนี่แต่งง่าย
แม่นเบิ่งไปไสมันก็นวลไปหมด
<laughs> โอ้ว่าซั้นติพ่อมื้อนี้เราเดินทางไกลเวทีเราก็เลยอั่นช้าจักหน่อยแต่ว่าทันเวลาแสดง สามทุ่มแน่นอน
ก็ทันคือเก่าพี่น้องถึงเวลา 3 ทุ่มก็เล่นได้คือเก่า
จ้า
เวทีเพิ่นก็เฮ็ดไปหน้าที่ของเพิ่นเราก็หน้าที่แต่งหน้าให้มันสวย
บัดนี้เราแต่งหน้าแล้วแล้วก็โทมกันกับเพิ่นเฮ็ดเวทีแล้วเนาะก็พร้อมแสดง
พ่อมันหอมแซ่บอีหลี
ฮะ
มันหอมไม้ไผ่คัก
ติ
อืมลูกก็ว่ามันหอมอยู่ใส่เบิ่งดูเบิ่งข้างในมันดูอ้าย
เนี่ยติดหมดเลยนะไม่มีอะไรนะ
มันใส่อันนั้นไหมใส่ถั่วบ่
ใส่ถั่วดำ
อืม <laughs> อ้าวได้กินแล้วล่ะบ่แม่นกินแล้วไอเด้พ่อ
หล้าบ่เป็นหยัง
เออ
บัดยามเพิ่นไข้ก็บ่ไข้บัดยามเพิ่นเป็นหยังก็บ่เป็น
อืมแข็งแรง
หล้ามันกายแล้วมันหยาบ
มันหยาบเอาให้อีพ่อแต่งหน้าแต่งหน้าแล้วแล้วจั่งได้กินข้าวหลามบัดนี้พี่น้อง <chuckles>
ว่าแต่งหน้าแล้วสิกินข้าวหลามซั้นเดะ